พ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ น่าจะได้ยินสຽงแล้ว โตหมาฮ้อง เฮาสิไปเบิ่งว่า นางพุตตี้เราทำอะไรอยู่ <laughs> ไปกันเลยครับ ตอนนี้ครับ ได้ยินเสียงแล้ว ไม้ต้นล่างมาแล้วนะ เฮ็ดอีหยังให้มัน ฮะ
กิ่งไม้มัน มันค้ำบ่ได้
เอา เมื่อกี้มันฮ้องอีหยัง
มดกัด ตัวติดตู้ไว้หั่น เอามาช่วยแม่ เจ้าอีถ่ายวิดีโออีหยัง มานี่ หน้าหักไม้มา
เบิ่ง
ไม้มันน่ะ
เฮาซิม
ไปวะ
วันนี้มาดูครับ พ่อบ้านใจกล้า
ตากเครื่องจะไป
แฟนใช้ไปตากเครื่องแล้วครับ โอ้โห พี่น้องครับ กดติดตามด้วยนะครับ ดูพ่อบ้านใจกล้าจะทำได้ไหม ไปดูกันเลย ตอนนี้
อันนี้ไง อันนั้นน้อยๆ หนึ่งละบ่นี่นะ
เราจะไปเอาผ้าห่มมาตากนะครับ ผ้าห่มอยู่ในเฮือนครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเลย ก่อนไปดูอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งเด้อครับ นี่เราจะเอาเครื่องมาตากนะ เราจะเอาเครื่องมาตาก ผ้าห่มสุดงอน นี่ครับ พ่อบ้านใจกล้า ดูแฟนใช้ตากผ้าปู ง่ายมาก
A few moments later. One eternity later.
มันต้องพอดีนะครับ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปตากเครื่องกัน
Later. One eternity later.
ดูเครื่องก่อนเนาะ งามเฮียงาม งาม ไป พ่อบ้านใจกล้า แฟนสั่งมา ตากเครื่อง ผ้าปูนอน ซักผ้าปู ทำความสะอาดบ้าน อุ้ย อะไรเนี่ย
Oh no!
โอ้ย ร้อนมากครับท่านผู้ชม
ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับ
ยังไม่ได้ถ่ายแต่เช้าเลยเหรอ
โอ๊ย เจ้าหญิงแห่งป่า
ใกล้ที่สำเร็จแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห แดดร้อนมากเลย พ่อบ้านใจกล้า
ต้องมาตากผ้า
ต้องมาตากผ้าอย่างเนี้ย
ความโคตรดีเลย พ่อบ้านใจกล้า มาตากผ้าที่
ไปกันเลย อันนี้เป็นน้องกุ๊กกิ๊ก อันนี้น้องกุ๊กกิ๊กกำลังทำลายบ่อนนอนของเพิ่นเอง และอันนี้ก็น้องอันอย่างนี้
เบิ่งเย็นหลังคามุนมาแล้วนี่นะ
เบิ่งเอานี่ ใช้แฟนไปตากเครื่อง ตัวเองมาเล่นของจำปาเฉย น้องสาวเพิ่นก็ พุ่น เฮ็ดอิหยังหั่นน่ะ ตีกลอง
ตีไม้
โอ้โห ดูเขาพูดสิครับท่านผู้ชม เขาตีกลองเพิ่นว่า ตึง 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 อะไรกันวะ
แล้วก็โยนเข้าไปเลย
ตัวหมาแล้วมันก็ทำอะไรไม่รู้ มันก็งงงงงอยู่นะ
พอได้
ตึกเบ็ดวะ
ตึกเบ็ด ตึกเอาโทรศัพท์
ได้กี่ตัวแล้ว
ได้หนึ่งตัวแล้ว
โอ้โห ดูสิครับ ตัวน้อยๆ พูดไทยก็ได้
ได้
เป็นลูกครึ่งเวียดครึ่งลาว
ฮะ
ลูกอะไร
ลูกลาว ลาว อยู่ประเทศลาวแล้วลูกลาว ปิดกล้อง
ตีดตีด ว้าว ผู้ชมครับ ตัวหมาหยอกเขาครับ ตัวนี้ชื่อว่าแนวใดนี่
ตัวนี้ชื่อตุ๊กติ๊ก
ตัวนี้ชื่อกุ๊บกิ๊บ โอ้โห นี่มันจะไปเฮ็ดซ่วยแล้ว ดูแฟนเราสิครับ จักเขาทำอะไรของเขาก็ไม่รู้ ดูเขาทำสิครับ
มาซ่วย มาซ่วย ยุ่งติบ่นี่ นี่แม่
ไป ตากแอร์ ฟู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  อ่ะ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็เชียร์ถ่ายให้อีกเบิ่งตอนที่สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ก็จะได้ปิดคลิปแล้วเนาะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
อีกนาน